ช่วงนี้กลับมาติดตามเรื่องของ DSI นะคะที่ได้มีการเข้าไปตรวจค้นค่ะแล้วก็มีการตรวจยึดทรัพย์สินค่ะซึ่งก็เป็นเพนท์เฮาส์สุดหรู2แห่งค่ะย่านหาดราไวย์นะคะที่จังหวัดภูเก็ตรวมมูลค่าแล้วกว่า 2,000 ล้านบาทค่ะ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลค่ะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะได้มีการสั่งการให้นางสาวมัสมนพรหมพันธ์ผู้อำนวยการส่วนคดียาเสพติด1และร้อยตำรวจเอกตะวันยะอนันต์พนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการในฐานะเลขานุการคดีนะคะนำคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ DSI ค่ะเข้าไปตรวจค้นแล้วก็อายัดทรัพย์สิน2แห่งซึ่งก็เป็นเพนท์เฮาส์สุดหรูค่ะอยู่ในย่านของหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตโดยการตรวจค้นในครั้งนี้นะคะก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการสอบสวนในคดีพิเศษที่ 8/2566 จนมีการจับกุมตัวนายภาคภูมิหรือว่าดีดี้นะคะผู้บริหารด้านการเงินเครือข่ายเว็บพนันยูฟ่าที่มีการโดนจับกุมไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะโดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีความการเปิดเผยนะคะถึงความคืบหน้าในการสอบสวนคดีพิเศษดังกล่าวนี้ค่ะว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่มีการจับกุมตัวนายภาคภูมิผู้ต้องหารายแรกได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีบุคคลใกล้ชิดค่ะแล้วก็คนที่รู้เห็นเรื่องของการดำเนินการของกลุ่มกระบวนการนี้ส่งข้อมูลแจ้งเบาะแสมาที่ทาง Facebook ของ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็มีการเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษค่ะเพื่อที่จะให้ข้อมูลว่าผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการที่แท้จริงของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ยูฟ่าก็คือนายภูชิตนะคะซึ่งได้มีการเดินทางออกนอกประเทศนะคะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนานกว่า1ปีแล้วค่ะ
ซึ่งนายภาคภูมิเองค่ะจะทำหน้าที่ในการบริหารกิจการเว็บพนันยูฟ่าในไทย ร่วมกับน้องสาวอีกคน คือนางสาวพรพรรษาค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนะคะก็เป็นน้องแท้ๆของนายภูชิตนั่นเองค่ะ ที่รับหน้าที่ดูแลกิจการในลักษณะกิจการครอบครัว พร้อมทั้งแจ้งแหล่งซุกซ่อนทรัพย์สิน และกิจการที่สร้างขึ้นมาอำพราง เพื่อฟอกเงินที่ได้จากการดำเนินกิจการเว็บพนันออนไลน์ยูฟ่าซึ่งข้อมูลที่ได้รับนะคะ ตรงกับเส้นทางการเงินที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ทำการสอบสวนอยู่ คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงได้มีการขยายผลขออนุมัติออกหมายจับนายภูชิตกับพวกเพิ่มอีก 13 รายค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการอายัดทรัพย์สินทั้งอสังหาริมทรัพย์เงินฝากในบัญชีธนาคาร และยึดสังหาริมทรัพย์นะคะจำพวกของใช้แบรนด์เนม และได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กองคดียาเสพติดนำหมายศาลเข้าค้นและอายัดทรัพย์สิน 2 แห่ง เป็นเพนท์เฮาส์สุดหรูย่านหาดราไวย์ซึ่งมูลค่าก็รวม 2,000 ล้านบาทค่ะ
ทั้งนี้นะคะจากการสืบสวนสอบสวนระบบหลังบ้านของเครือข่ายเว็บพนันยูฟ่าค่ะพบว่าได้มีการรับยอดเครดิตรายวันนะคะจากเว็บไซต์ต่างประเทศวันละกว่า 12,000 ล้านบาท ในการสอบสวนก็ยังคงพบนะคะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องในระดับสูง ที่เป็นคนไทยอีกหลายรายที่ยังคงหลบหนีอยู่ที่ต่างประเทศมานานหลายปีแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังคงพบว่ามีคนไทยนะคะที่เป็นระดับของ Master Agent กว่า 500 ราย ทั้งนี้ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะมีการทำดำเนินการนะคะเรื่องของการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินของกลุ่มกระบวนการนี้อย่างเด็ดขาด เพื่อที่จะร้องขอให้ตกเป็นรายได้แผ่นดินตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในวิลล่าหรูนี้นะครับก็อยาก ให้แสดงตนนะครับ นอกจากผู้ต้องหาที่เราออกหมายจับไว้แล้วก็คือคุณภูชิตเนี่ย ก็จะมีคนอื่นร่วมด้วยนะครับเป็นเจ้าของร่วมด้วย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง3คน4คน ที่มีชื่อเป็นเจ้าของ สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ มีเส้นเงินนะครับต้องเรียนฝากว่า มีเส้นเงินที่ไปพันกับบัญชีที่มีการโอนเงินเข้าในเว็บพนันยูฟ่าจากหลักฐานที่เราค้นพบได้ในบ้านเนี่ยนอกจากเอกสารที่ยืนยันว่าบ้านวิลล่าสองหลังนี้เนี่ยเป็นของผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะครับยังพบเอกสารรายการอื่น ที่ระบุถึงทรัพย์สิน ที่กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไปกว้านซื้อไว้อย่างที่อื่นๆด้วย ก็ถือว่าการเข้าค้นวันนี้เนี่ยนอกจากเรามายึดอายัดแล้วเนี่ยเรายังได้ประโยชน์ในเรื่องของการ ติดตามทรัพย์แล้วก็มีพยานหลักฐานที่เชื่อว่าเขาได้เป็นเจ้าของที่นี่จริง